ไม่มีใครเสียเวลาอธิบายเรื่องราวที่เจ็บปวดใจเรื่องราวซ้ำๆต้องแก้ไขมันยังไง นี่คือเรื่องเรื่องที่กูก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองทุกๆอย่างกูเริ่มจะใส่มันในบทเพลงไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์มึงเป็นอย่างกูไม่ได้มึงเงียบปาก หาทางออกของชีวิตมึงเองก็พออย่าคอยเข้ามา
กลับมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตที่เราเคยทำมันพัง อย่าเปรียบอย่าเทียบกับกูให้ใครเขาได้ยินกูไม่อยากกลับไปในจุดที่ตกอยู่ในวงภวังค์ กูไม่สนว่าลูกอีบิทตัวไหนที่อยากจะเข้ามาชนพวกมึงไม่เคยผ่านเรื่องอิทธิพลหรือว่าหาฝนกูเห็นมึงพูดมึงพามแต่ไม่มีเรื่องจริงที่มาสาธยายพวกมึงมันน่ารำคาญ มึงอย่าทำตัวอับอายตอนกูเอากองสิบเก้าไปจ่อกับบ้านนะเวลากูฟิปคำถามให้พวกมึงไล่ดิชิตนั้นโอเวอร์ซิตนั้นโอเวอร์ไฮนี่คือคำตอบสุดท้าย จากเรื่องที่อธิบายมึงงงแปลกใจนี่ปีเมโลดี้แต่กูเอายูเคแท็บเข้ามาเพื่อปนเพื่อเพื่อนให้พวกมึงได้ดูพวกมึงไม่ใช่เพื่อนกูไม่สนใจ ไม่สนใจเรื่องใดๆถ้ามึงไม่ใช่เรื่อง family สิบเจ็ดก็ได้สิบเก้าก็ดีมึงจะเอาก็บอก
ไม่มีทางออกกับใจเสียงอธิบายของใครใคร ช่วยบอกฉันสักที ว่าต้องเดินไปทางไหนสี่แยกหรือว่าต้องเดินผ่านขั้นบันได และกูก็อาจจะอยู่กับที่ที่ไหนให้มึงไปดูดีๆ
กูยังจำได้ดีวันที่กูโดนจับวันเกิดตัวเองเมื่อปีที่แล้วและกูก็ทำทุกอย่างเพราะชีวิตกูไม่คิดโอนเพลงแต่กูอาจจะมีชีวิตที่มันโอน เอง
แบ่งบางอย่างออกมาในบทเพลง
กูใช้ความคิดเพื่อสดับความหมายเดซีมาไม้ละลายแบบมีทูอัพเท่าไซแล้วก็มันนี่พวกมึงยังคงไม่มีอย่าพูดอย่าพามกูไม่ได้อยากคุยกับลูอีบิสสักที
แดดชิด
อยากตีสนิทดูว่าสนิทพวกมึงบอกกูทีกลับมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตที่เราเคยทำมันพัง อย่าเปรียบอย่าเทียบกับกูให้ใครเขาได้ยินกูไม่อยากกลับไปในจุดที่ตกอยู่ในวงภวังค์ กูไม่สนว่าลูกอีบิทตัวไหนที่อยากจะเข้ามาชนพวกมึงไม่เคยผ่านเรื่องอิทธิพลหรือว่าหาฝนกูเห็นมึงพูดมึงพามแต่ไม่มีเรื่องจริงที่มาสาธยายพวกมึงมันน่ารำคาญ
น่ารำคาญ
มึงอย่าทำตัวอับอายตอนกูเอากองสิบเก้าไปจ่อกับบ้านนะเวลากูฟิปคำถามให้พวกมึงไล่ดิชีเล่นโอเวอร์ซิตเล่นโอเวอร์ไฮนี่คือคำตอบสุดท้าย จากเรื่องที่อธิบายมึงงงแปลกใจนี่ beat melody แต่กูเอา ยู เค trap เข้ามาเพื่อปนเพื่อเปื้อนให้พวกมึงได้ดูพวกมึงไม่ใช่เพื่อนกูไม่สนใจ
Fuck that shit.
ไม่สนใจเรื่องใดๆถ้ามึงไม่ใช่เรื่อง family สิบเจ็ดก็ได้สิบเก้าก็ดีมึงจะเอาก็บอก
ไหน ดี หาทางออกไม่เจอเลยสักทีนี่ work song แล้วต้องหาทางทำความเข้าใจเรื่องใด บอกใครได้บ้าง บอกกับคนรอบข้างอาจจะได้แต่กูไม่คิดจะพูดพามไง นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เป็นนิสัยตัวเอง
บรรเลงเพลงสับขมับใจความแล้วก็โฟกิ่งบีและก็เนกชื่อทามเอาไว้พวกมึงคิดผิดเพราะมึงเคยทุจริต
กาปู Fuck that shit.
ความคิดพวกมึงไม่ค่อยมีดีเท่าไรกูบอกกับใจว่ากูไม่เดินกับหลังเพราะชีวิตกูผ่านมา
แม่งโคตรไกล
มันมีแต่โอเวอร์ไซ แต่กูไม่ใช่เอ็นไซกูเลยไม่ได้สลาย แล้วถ้าไม่มีความคิดดีๆกูหมายถึงรุ่นพี่นี่ของพวกมึงสักทีมึงจะโดนกูเข้าไปเพื่อประชิดและประกบสักนิดมึงก็โดนพวกกูซักกันไม่นิดแล้วพวกมึงน่ะไม่มีดุนสาหมอใช้คำเปรียบเทียบหรือคำต่อรอง
กากาปูม ต่อกร
ทุกอย่างต้องทำได้ดี ไม่ว่าเรื่องของใครหรือชีวิตผู้ใดมันต้องหาทางออกง่ายๆที่ไหน กูเลยไม่ค่อยไปฟังใครพามใครพูดกูเลยพร้อมโกรธกับบ้านแม่งทุกนาที
กูเลยอยากอยู่เงียบเงียบ
กา กากา
ไม่เอาเปรียบ ใคร
Fuck that shit.
ทำกับกูกันง่ายๆได้ไหมก่อนที่กูจะต้องหมดลมหายใจ
Nickname Dark Star Boy.